นี้ครับ ต้นบกม่วงหลังบ้านนะครับ หลุนไว้สมมีนกมาว่าพี่น้อง เสียงตีตะไลตบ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 มาแถวนี้ ครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับมาพบมาพบกับช่องหน่อยคนหาอยู่หากิน channel ครับตอนนี้เช้าพี่น้อง ว่าจะนกขึ้นไส้ เห็นนกตีตะไลเขามาเลาะสวนแถวบ้านนี่พี่น้องครับ ไหลไหลใหญ่กันให้พี่น้องผมขอแซมมันเงียบอยู่พี่น้อง เห็นตีตะไลมาใส่ตับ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  มาวนเวียนแถวบ้านครับ ปลาครับเสียงดีดี เสียงน้อยห้องพี่น้อง ตีร่องขึ้นใส่ร่องเบิ่ง เขาบ่นกปลา เขาในบ้านพี่น้อง โอ้มันแต่มันกาเติบดีพี่น้องเขามาหากินน้ำแถวบ้าน แถวบ้านโอ้นกหน่อยนก มันนกไม่ผมกับคัน เสียงหน่อยพี่น้อง คุณเคี้ยเคี้ยเป็นนายที่ว่าคันหรอพี่น้อง เอาส่วนนกหน่อยก็เอาโอ้ เมื่อนั้นนกหน่อยก็ใส่มาได้ก็ตัวหนึง บ่ได้ เอาไปกล้องไปถ่ายเบิ่งมัน แบตเบิดพี่น้อง ได้ยังเมื่อเลี้ยงบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง เลยนกหน่อยมาตัวหนึงมื้อนึงไปถ่าย ไปนี่แล้วครับพี่น้องไปกวนกินไง ไปถ่ายคลิปแบตมันเบิดบัดนี้ พอมาได้ตัวหนึงมื้อนั้นพี่น้องนกน้อย ก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งจ่อยมันก็ดี บ่ได้คลิป คลิปลงให้พี่น้องได้เบิ่งเลย นกน้อยมาตัวหนึงขังเลี้ยงไว้พี่น้อง คนข้อข้อไล่ๆนี่แหละมั่งได้ว่าเหยียบขเนียดเสยโอ้ยสนุก เอาก็เลยเลี้ยงไว้พี่น้อง ค่ะ นี่เป็นต่อ อยู่แถวนกขึ้นแถวบ้านนี่พี่น้องได้ยินเสียงนก ปลาขัน นี่จะไล่เห่ามาใส่พี่น้อง ปลาพี่น้อง ตับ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 มาเนี่ยมันโซ่ เนี่ยผมสิเหยียบ สิลั่นให้บ่ตรงนั้น เนี่ยเจ็ดไหมเอ้ายังขับไปไม่พอไปมันละมาหมอกนี่ก็ดี ดื้อเว้ย หมอกนี่ เอ๊ ขับไปไม่พอเลยนี่ ว่าสิเสียมไปใส่นกหมอนี่แม่ รู้เรื่องเลยลูกสาวนี่ ขี้ดื้อนี่ เสียงนกป้านตีได้ไล่มาเสียงกับนกบ้านได้ยินเสียงนกบ้านคันพี่น้อง ตบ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 เสา แล้วเราจะล่วงไปใส่ล่วงเบิ่ง พี่น้องขออนุญาตเอานกไปขึ้นกันเด้อพี่น้อง น้ำโชคเอาขึ้นพี่น้องครับขอน้ำโชคขึ้นล่องเมืองแถวบ้านครับเห็นนกป่าบินตีอะไรตบตบตบมา เริ่มกันมาคือว่าพี่น้อง ตีอะไรตบตบตบมานี่ ลองหาต้นไทรลองเมืองกันนี่ครับ ต้นบกม่วงหลังบ้านนะครับ รุ่นผู้ชมมีนกมาว่าพี่น้อง เสียงตีตะไลตบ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 มาแถวนี้ล่ะน้ำโชคขึ้นแล้วครับ มาแล้วครับพี่น้องแต่ว่านกอีหยัง แต่น้ำโชคขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ ต้นบกม่วงนี่ครับรุ่นผู้ชมมาสิ มีนกมาว่าพี่น้องเนี่ยครับ ครับ น้ำโชคขึ้นหลังต้นบกม่วงนี่ครับ เห็นบินมานี่แถวนี้พี่น้องให้มารุ่นผู้ชมมา สิเขาว่าพี่น้อง ไปครับ ใส่ถิ่มไปหลังบ้านพี่น้อง บ่ไกลบ้านป่วนปานใดพี่น้องมาลุ้นมาชมมาสิเหยียบไหมบ่ มันตีตะไลตบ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 มา ป่วนหลังบ้านเนี่ยครับ ลองเบิ่งนกหลังบ้านพี่น้องตีตะไลมาใส่วันนี้ผมตื่นมาผมมานั่งกินข้าว
มาแล้ว มาใส่
ตีตะไลมา
อะไรล่ะ มันแม่พกอยู่ไหม
ผมใส่นกเขาอยู่พี่น้องมาลุ้นมาชมว่าสิมานบ่ ใส่ต้นมะม่วงนี่ครับ ต้นมะม่วง
ว่านกเขาละบินเข้ามา
ใส่ต้นมะม่วงหลังบ้านนี่พี่น้อง ลองเบิ่งพี่น้องสิเหยียบบ่ มันสิตื่นบ่ใหญ่เพิ่นมานั่งไฟอยู่ผู้เดียวข้างหน้าบ้าน ใส่นกไว้นะครับ ต้นหลวงเนี่ยมันบินบินเจิดมาวนเวียนแถวนี้พี่น้องได้ยินเสียงนกบ้านกัน สิเขาบ่พี่น้อง
คือนกเขาใหญ่ เขาคือ
ใส่น้ำโชคไว้หลังต้นมะม่วงพี่น้องหลังบ้าน <coughs> มีนกเหยียบบ่พี่น้องมาลุ้นกันครับ <coughs> มาแล้วครับมาแล้วครับนกหยังวะ หอมหอม แม่นแล้วครับพี่น้องน้ำโชคเงียบแล้วครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว น้ำโชคเงียบ เงียบแล้วครับพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งตัวมันเป็นตัวแบบใดพี่น้องหน้าตา โอ้ บ่เขาบินไกลนั่นบินลงดินกยังวะ เขาสว่าบ่ มีแวบแวบ มันไกลลงทีไหม เสียงหน่อยพี่น้อง เสียงน้อยๆ บิน เงียบแค่นี้
เจ็ดในอุ้มตกแรกตกแรกตกแรกนี่มาหาห้างใครมาหาใคร
มันโฉกเงียบจัดจัดแล้วพี่น้อง มันได้ยินเสียงนกไปไงน้ำ เป็นแนวใด มันบ่นั่นมันอยู่วนไปใส่หลัง ต้นม่วงหลังอีกหลัง เฮียนหลังนึงเฮียนพี่น้องใกล้ๆกันนี่นะ มันมาวนขันอยู่แล้วต้นมะขามเนี่ยครับ หาทาง เหียกันจัดจัดอยู่มาสองตัวพี่น้อง อืมเขาไฟกันดิ เขาไฟไล่น้ำบานพี่น้อง ตื่นนั่นเขาเจ้ารถไถมาจอดฟังนั่นตีไล่มาพี่ละผม ผมลุกขึ้นใส่แล้วจะกี่ไปแนวใด ตื่นเลยจะกี่ไปแก่ใดพี่น้อง ลองขึ้นใส่ลองเบิ่งข้างมาซั่น น้ำโชคก็เหียบเลย เอามาลุ้นกันเบิ่งเทื่อนึงพี่น้องสิคือบ่ นกอันนี้ก็เสียงนกแอบผมนกน้อยมาท่านได้ไปแอบที่เกียขันมวนนี่ครับ เอา ไอ้เจ้าบุญรอดครับพี่น้องเนี่ยเสียงเจ้าบุญรอดขัน ไอ้นกตัวมันปีกหักพี่น้องผมได้มาแต่ยังหน่อยปีกหัก ก็บ่หักออกมาดอกเหลืออยู่หน่อยนึงหักไปเพิ่น น้ำโชคขันยุ่นเหรอ ไอ้มัน มีนกป่าเขี้ยวบ้านนี่พี่น้องมันเพราะว่าบ้านผมมันมีติดติดป่าสนทั้งพี่มีป่าออกทั้งผีทุ่งนาพี่น้อง ถ้านกตัวนี้สงสัยมาจากทุ่งบ้านพี่น้องกล้าขนาดนะเขามาในบ้านเฉยมา โอ้เก่งเก่ง ก็เลยเอานกตัวขึ้นล่องเมืองสีกล้าเหยียบบ่เขามากล้ามาปานไอ้นกเขาหลังบ้านนี่ครับต้นมะม่วง ต้นนกบังซื้อพี่น้องผมแกนนกต้นนกมันบัง ใส่ถิ่มไว้นะพี่น้อง เห็นขัน บ่ได้พาน้ำโชคไปป่ามื้อนี้พี่น้อง ไอ เซียนบุตรกับบ่อยู่กับบ่มีหมู่เลยบ่ได้ไปพี่น้องครับเลยหยุดมื้อนี้บ่มีหมู่ไป ทุกเทื่อก็ไปผู้เดียวได้อยู่แต่ว่าบ่มีขาพาไปพี่น้องมื้อนี้ เลยอยู่ก่อนพี่น้องมื้อนี้ รถเจ้าของก็ยันบ่ทันได้ติดทันได้ไป เปลี่ยนน้ำมันของน้ำมันเครื่องทันได้ซ่อมอยู่พี่น้องเอ้ย ใช้น้ำโชคล้างบ้าน อยากจำจำอยู่มันพี่น้อง ตื่นว่าใหญ่ยังเดี๋ยวไปยางดู เศร้าคันล่ะน้ำโชค คนยางว่าใดหมอนั่นตื่น ต้องนกป่าก็ไปทางไหนบุญพี่น้อง กี่เห็นขันอยู่ เงียบ อืมโชคเงียบเลย ป่าไปวนเบิ่งนกป่าอีกกันสิมาแถวนี้บ่ เอาไปใส่ คนบ่เที่ยวดูกับบ่เป็นหยังพี่น้อง มาวนมาเรื่อยอยู่นกป่า ขันม่วนพี่น้องนกตัวนี้ อยากจำจำอยู่มื้อเช้าไปใส่โอ้ย ใส่บ่ทันพี่น้องผมไปตัดใบไม้พอดีเพิ่นมาพอดี ได้ยินเสียงเพิ่นมาพอดีผมไปตัดใบไม้มานี่เพิ่นบัดตีแต่ไล่มาทางพี่ มันตัดงาข้ามเลย ตื่นผมอีกที่แรกก็ตื่นรถเหรอตื่นรถไถ รถไถเขาเจ้ามา จอดอยู่หั่นรถไถใหญ่ ตื่นบินหนีอีก แต่ตีแต่ไล่ไปทางได้บัด พอได้ยินเสียงเหียก มาลุ้นๆกันจักหน่อย เราจะมาวนเวียนแถวนี้บ่พี่น้องเอานกขึ้นใส่ลองเบิ่ง นกต่อบ่เข้าผมว่าจะนก ไม่ขึ้นแอบลองเบิ่ง ไม่ก็ท่านนี่คู่นี่ล่ะพี่น้องมีแต่เหียกก็ซื่อนก ไม่ก็ได้ จังใดพี่น้องถ่ายคลิปอยู่บ้านครับ เออเอานกขึ้นแอบ เอาขึ้นนกขึ้นแอบเอานกขึ้นใส่พี่น้องนำโชคขึ้นใส่เลาะแถวบ้าน นกไม้ผมขันพี่น้อง ขันเราดินกไม้ผมขันมาทุกตัวแล้วพี่น้อง อืมขันม่วนบ่พี่น้องเสียงหน่อย ผมได้มาแต่บ้านโคกเหมือนพี่น้องขันม่วนนี่ดิ ผมได้มาแต่บ้านโคกนะครับ มืด มันบอกขัน ร่างขัน ขันยุ่น ขันลูกขันขันพอฟัง แต่ก็มีคู่เที่ยแล้ว ขันยุ่น แต่ดูเนื้อขันทีหนึ่ง พระท่านในเลี้ยงเป็นไหนพี่น้องนกไม่ ขันได้ไหม บ่แดดบ่แดดไปฟิงแดดพี่น้องเงาแดดอยู่ มาสิพาเดี๋ยวออกไปฟิงแดดพี่น้องนกเลย แดดหัวตะออกหัวตะซอง ถึงพ่อใหญ่เอาไก่มาเล่นอยู่หน้าบ้านมันยันตื่นไก่เพิ่นก็เลยบ่ได้เอาออกไป เอาขันคำเดียวบอกว่าฟังอยู่ไหม ที่เรียกว่าขัน เอฟ ซี ฟังนี่นี่นกไม้นี่ ขันได้ไหมลูก ว่าท่านได้กล้าบัดนี้พี่น้องแล้วโดนได้ยินขันขันมวนอยู่ เป็นนำโชคขันจำอยู่ ยินเสียงนกไปยังจำแล้วนำโชคพี่น้อง มีนนกป่า เงียบกล่องแล้ว เงียบแล้วเงียบจำแล้ว บ่ได้ขึ้นโดนบ่ได้ไปป่าสองมือแล้ว เอาแล้วพี่น้องนำโชคบ่ได้ไปใส่ป่าสองมือสามมือแล้วบ่ได้พาออก เราจะไปเสียบนกป่ากับท่าน ไปเกียร์ได้จ่อย ป่าก็ได้ ส่วนมากเพิ่นสิออกมาหากินเนี่ยยามมื้อเช้า เอาพี่น้องเอานกไปฟิงแดดกันผมพี่น้องกำลังคึกกำลังขึ้นนะ กำลัง กำลังขึ้น เอาเขินกล้องเลยบัวเอาได้ไหม หันได้ไหม ตื่นกล้องพี่น้องเอากล้องขึ้นเปิดแฟลช ตื่นจ่อย <laughs> กำลัง เหียกฟิงแดดกันพี่น้องแดดกำลังออก
ว่างั้นพี่น้อง
เป็นมืดมืดยังไงพี่น้องโอ้ ฟิงแดดก่อน แดดออกแล้ว หน่อยไปฟิง หน่อยไม่ ฟิงแดดกัน หนาวพี่น้อง อากาศเย็น ไปพิงแดดกันพี่น้องเอ้ยหนาว ไปอาบแดดกัน ไปพิงแดดไปกันพี่น้อง วางไว้แค่นี้แหละ หาแมวก่อนครับ แต่ตะมาตะแมวกวนน้ำโชคขึ้นใส่น้ำ เป็นแนวใดพี่น้องมาลุ้นกันอีกทีหนึง นกป่าบินเสืบไปเสืบมากี่จะไปทางใดน้องพี่น้อง นกออกฟิงแดด คนต้องงองแตงแงงหน้าบ้านพี่น้อง คักไปยังแล้วพี่กลางปีกเป็นตัวหนึงโอ้กลางปีกตัวอยู่ขี้ดิน กลางปีกเฉย ยังละหมอกหมอกไปกินเขาแล้วก็แอวอยู่นั่นแหละ เขาจะมาลุ้นนกปลาสิมาบ่พี่น้อง ปลาก็ได้ไปทางใด นกไปแอบเอาขึ้นมาไว้แล้วพี่น้องโอ้ อันไหน นกปลาบ่เห็นมาครับเงียบไปใช่ ว่านกเอาน้ำโชคเขาโกงไว้กันพี่น้อง ลงกินเงี้ยกัน เดี๋ยวนกหน่อยกินแยบ จะเข้ากัน นะครับเสียงเหียกอยู่ดูๆนะครับเจ้าดื้อครับ จอมดื้อมหากัน ดื้อเฮ็ดดีว่าพี่น้องนะครับเจ้าดื้อครับพี่น้องเนี่ย อืมเจ้าดื้อ เจ้าดื้อครับเป็นลูกนกป้อนลูกนกป้อนครับ เจ้าดื้อครับ โอ้ คลิปนี้ก็มีซ้ำนี่แหละพี่น้องเอา นำโชคขึ้นใส่ ทดลองเบิ่งนกปลาที่ติดอะไรเขามานำบันบ่เขาพี่น้อง เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องเขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องหน่อยคนหาอยู่หากิน channel บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆคนกับ คนหักนกเขาทุกท่านเนาะครับเนาะครับ และอาจารย์ทุกท่านที่ชื่นชอบในการเกมกีฬาต่อยนกเขาทุกท่านเนาะครับคลิปนี้ก็เอานกเป็นฝึกทำหมู่บ้านซื้อดอกพี่น้องครับคลิปนี้ก็เข้ามาสวัสดีครับ